สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ ก่อนอื่นนางแมขอแจ้งข่าวคุณอรวรรณคนฝันแม่นค่ะ ปกติแล้วสถิติคุณอรวรรณจะไม่ฝันทุกงวดนะคะ ดังนั้นงวดนี้คุณอรวรรณก็ยังไม่ฝันค่ะ ถ้าหากท่านฝันแล้วนางแมจะติดตามนำความฝันนำแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูความฝันของคนอื่นที่นางแม่นำมาฝากนะคะ ฝันแรกค่ะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้ว เห็นเสื้อของคุณตามีหมายเลข แปดเจ็ดสอง และ แปดสามสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยินเสียงเขาประกาศรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือ สองห้าหกแปด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นงานศพที่บ้าน อีกคืนต่อมายังฝันเห็นญาติที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ที่บ้านด้วย บ้านเลขที่ สี่หก ญาติที่ฝันถึงอายุ ห้าสิบ ย่าง ห้าสิบเอ็ด ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นอุกกาบาตแล้วยังฝันว่ามีพระมานอนอยู่ที่บ้านด้วย บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเจ็ด หมู่ หนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าแผ่นดินไหวบ้านถล่มพังยับเลย บ้านที่ท่านฝันถึงเลขที่ หนึ่งเก้าหก หมู่ หนึ่งห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ต่อเติมบ้านใหม่ แต่บ้านในฝันไม่เหมือนบ้านที่ตัวเองอยู่ปัจจุบันเลย ซึ่งความจริงแล้วปัจจุบันท่านผู้ฝันมีบ้านสองหลังเลขที่ เก้าแปดทับหนึ่งศูนย์หก และ หนึ่งห้า หมู่ หก ฝันต่อมานะคะ ฝากท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ผู้ชายฝันว่ามีคนแก่บอกลอตเตอรี่ สามเก้า ในฝันคิดว่าตัวเองน่าจะคิดเกี่ยวกับตัวเลขนี้เยอะเกินไป ได้แชทถามพี่ในฝัน พี่บอกว่าตัวเลขลอตเตอรี่ สามเก้า ไม่น่าจะออกนะ ให้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข เก้าสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ขับรถไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีศพเหมือนคล้ายศพคนรู้จักเขาขึ้นมาบนรถด้วย แล้วในฝันอย่างลักษณะคล้ายเห็นคนเขียนตัวเลขให้เป็นสีแดงหมายเลข สามหกเก้า รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน เก้าเจ็ดหก ฝันต่อมานะคะ สมาชิกสองท่านฝันเกี่ยวกับช้างค่ะท่านแรกฝันว่าได้ไถช้างตัวใหญ่หนึ่งเชือก ลักษณะคล้ายกำลังจะบวชช้าง ท่านผู้ฝันท่านเกิดพศสองห้าสามสาม สมาชิกอีกท่านหนึ่งฝันเกี่ยวกับช้าง ฝันเห็นช้างเล่นโคลนอยู่ใต้ถุนบ้าน ท่านผู้ฝันได้เล่นกับช้าง แล้วยังพาช้างอาบน้ำอยู่ที่บ้านตัวเองด้วย บ้านเลขที่ สี่สาม หมู่ เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองไอเป็นเลือด ท่านผู้ฝันบอกถ้าฝันเกี่ยวกับตัวเอง ลอตเตอรี่มักจะออกหมายเลข ศูนย์เก้า ซึ่งท่านผู้ฝันท่านเกิดวันที่ เก้า เดือน เก้า พศสองห้ ห้าสามเจ็ด ต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่ามีศพผู้ชายขึ้นมาเสียบนรถของท่านมีน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มรถเลยรถที่เห็นในฝันเป็นทะเบียนในฝัน หนึ่งสี่ศูนย์ แต่ความจริงแล้วรถที่ท่านขับคือทะเบียน เก้าหกสี่หก ซึ่งเป็นรถที่ใช้ทุกวัน ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าได้นั่งรถเมล์สายสนามหลวงสาย สองศูนย์สาม แล้วอีกฝันหนึ่งอย่างฝันว่าได้นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศเห็นเครื่องบินมีข้างๆตัวเลข สามศูนย์เก้า อีกด้วย ฝันต่อมานะคะผู้ชายฝันว่าตัวเองกำลังชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วเห็นชาร์จแบตรวนเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้คือ แปดสามศูนย์เก้า รุ่น หนึ่งแปดศูนย์หก แล้วยังฝันอีกว่าได้ไปที่ร้านผลิตทองเจอทองแบบทองแท่งและทองเส้นเยอะมากเลย ฝันต่อมานะคะฝากท่านผู้ชมช่วยพิจารณาด้วยค่ะผู้หญิงฝันว่าเห็นรถคันเก่าได้ไปกับสามีเขาจะไปตกปลาซึ่งรถคันที่ฝันถึงได้ขายไปแล้วทะเบียนที่เห็นในฝันคือ หกแปดเก้าหก แต่จริงๆรถคันนี้ทะเบียน เก้าแปดห้าเก้า ยังฝันต่อว่าได้กดเงินเลขท้ายบัญชีธนาคารของท่านคือ หกเก้าสองห้า อีกด้วยฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าได้ไปซื้อปลากระป๋องสองกระป๋องสุดท้ายแม่ค้าบอกราคากระป๋องละเก้าบาท ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ซื้อหอยนางรมจากชลบุรีแล้วมานั่งกินบนรถของท่านรถที่ฝันถึงทะเบียน ห้าเจ็ดหกหนึ่ง ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันถึงรถคันเก่าที่ขายไปแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วฝันว่าคุณสามีขับรถและท่านได้นั่งไปด้วยทะเบียนรถที่ขายไปนานแล้วคือ สองห้าหกแปด ฝันต่อมานะคะผู้หญิงฝันว่าโทรศัพท์ของตัวเองหายเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ฝันถึงคือ เก้าห้าสองสี่ ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะฝากท่านผู้ชมช่วยพิจารณาและอ่านเองอีกครั้งนะคะผู้หญิงฝันว่าพระมหากษัตริย์เสด็จมาที่บ้านของท่านยังได้เจอพระมหากษัตริย์พระองค์รัชกาลอดีตที่สวรรคตแล้วได้ทรงมอบของขวัญให้กับท่านด้วยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสี่ทับสี่ แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกทุกท่านขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ